เทอร์โบ TF08 นะฮะนี่สวัสดีครับผม อันนี้รถใครครับผม
ครับ รถผมเองครับ
อันนี้รถของน้องเหรอครับ
ครับ
โอ้ยนี่ทำอะไรมาบ้างครับเนี่ย
กำลังถ่ายน้ำมันเครื่องอยู่ครับ
กำลังถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จ
ครับ
โอ้อันนี้ใช้ TF08 เลยเหรอครับคันนี้
ครับ
เป็นไงฮะขับคนเดียวนี่เป็นไงซิ่งได้ไหม
ซิ่งได้แล้วครับ
เยี่ยมไหม
เยี่ยม
แล้วใช้น้ำมันเครื่องยี่ห้ออะไรครับเนี่ย สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับนุกสังคมรถซิ่งนะ EP นี้นะผมจะพารถของผมนะ หรือว่ารถสุดที่รักของผมเนี่ยมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะฮะ น้ำมันเครื่องที่ผมใช้ทุกวันนี้ก็จะเป็นน้ำมันเครื่องนี่เลย AMONE Extreme ตัวนี้นะครับผมเป็นตัว top class ของ AMONE หรือว่าเขาเรียกว่าเป็นน้ำมันตัวที่ดีที่สุดของแบรนด์ AMONE เลยนั่นเองนะ เพราะว่าตัวนี้ผมเลือกใช้อยู่โอ้ผมประมาณเป็นหมื่นโลแล้วนะทุกคน เพราะว่าผมใช้เนี่ยผมก็เลยอยากเอาสินค้าดีๆ หรือว่าผลิตภัณฑ์ดีๆ ให้ทุกคนเลือกใช้ดูนะครับว่าตัวนี้เป็นไง เพราะว่าเขาบอกว่าตัวนี้นี่แบบลื่นทนดีนะครับผมไปเดี๋ยวเราจะไปถ่ายน้ำมันเครื่องเดี๋ยวไปดูใกล้ๆว่าเครื่องของผมเนี่ยทำเครื่องมาเนาะก็มีทั้งแบบลูกสูบก้านข้ออะไรเงี้ยก็ทำมาหมดต้องใช้น้ำมันเครื่องที่ดีนะ ตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งรถที่อยู่ในสนาม และก็รถบ้านก็ใช้งานได้ดีนะ เหมาะสำหรับรถทุกประเภทนั่นเองนะและตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นเขาเรียกว่า AMONE Engine Oil นะครับผมตัวนี้ก็เป็นเรียกว่าอาหารเสริมของแบบเขาเรียกว่าผสมกันไปข้างในจะทำให้คุณภาพที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับไปเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนน้ำมันกันดีกว่าผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe มาด้วยนะครับผมแล้วเจอกันครับ โอเคครับผมตอนนี้เราก็กำลังใส่น้ำมันเครื่อง AMONE Extreme ของเราลงไปแล้วนะฮะส่วนหัวเชื้อตัวนี้นะครับเราก็จะใส่ตามไปทีหลังนะฮะเพิ่มสมรรถภาพให้กับน้ำมันเครื่องของเราให้มันดียิ่งขึ้นนะครับอันนี้คือผมใช้งานจริงๆเลยนะทุกคนดูดิเข้าเครื่องของจริงอ่ะไม่ใช่แบบที่โม้หรืออะไรเพราะว่าผมใช้งานจริงๆตั้งนานแล้วล่ะอยากจะถ่ายให้ทุกคนดูเนาะว่าผมใช้งานเนี่ยมันเป็นยังไงมันเห็นผลจริงๆเลยนะครับผมทุกคนว่ามันแบบลื่นอ่ะมันลื่นจริงๆอ่ะรู้สึกว่ารถมันแรงขึ้นมาจริงๆเลยนะนี่ตอนนี้เราก็ใส่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็จะใส่หัวเชื้อ AMONE ตามไปนะครับเพื่อเพิ่มสมรรถภาพให้กับน้ำมันเครื่องของเรานะครับไปเดี๋ยวเราไปดูเนี่ยโอเคครับผมตอนนี้ผมก็กำลังจะเทหัวเชื้อน้ำมันเครื่อง AMONE ลงไปนะฮะเพื่อเพิ่มสมรรถภาพให้กับเครื่องยนต์และน้ำมันเครื่องของเรานะครับไปเดี๋ยวเราเทกันดีกว่าให้ดูเห็นๆเลยดูนะครับผม นี่เป็นยังไงนะครับแล้วก็จะทิ้งไว้อย่างนี้เลยใส่เข้าไปแบบนี้นะครับผม นี่ระหว่างนี้เราก็รอไปก่อนนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe มาด้วยนะครับอย่าลืมนะผม AMONE Extreme โอเคครับตอนนี้เราก็เทสน้ำมันเครื่องลงไปในเครื่องของเราเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาถามเด็กอู่กันนะครับว่าน้ำมันเครื่องที่ดีที่สุดในดวงใจของเขาอ่ะเขาใช้น้ำมันเครื่องอะไรนะฮะนี่อยู่กับน้องอั๋นนะครับน้องอั๋นรถดีของเรานะครับผมนี่มาครับรถอะไรครับ
ดากอนครับ
ดากอนไอ เทอร์โบอะไรครับ
HX40
HX40 เนี่ยเราขึ้นรูปให้ดูนะครับนี่รถคันนี้ก็ปาไปหลายวิวเหมือนกันนะ
ครับ
ปกติน้องอันนี่ใช้น้ำมันเครื่องใช้น้ำมันยี่ห้ออะไรครับ
M1 ครับ
M1 ของที่นี่เลย
ครับ
M1 เป็นไงบ้างดีไหม
ใช้งานดีอยู่นะครับ
ใช้งานดีอันนี้ไม่ได้อวยไม่ได้เตรียมกันมานะ
ไม่ได้อะไรเลยครับ
ไม่ได้อะไรเลย <laughs> ก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้วนะครับผมนะเห็นไหมน้องอันก็ยังใช้ M1 Extreme นะฮะเดี๋ยวเราไปถามคนอื่นดูครับว่าเขาใช้น้ำมันเครื่องอะไรนะโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูรถแรงอีกคันนะนี่เป็นรถสนามนะคันนี้ Turbo TF08 นะฮะนี่สวัสดีครับผม อันนี้รถใครครับผม
ครับ รถผมเองครับ
อันนี้รถของน้องเหรอครับ
ครับ
โอ้ยนี่ทำอะไรมาบ้างครับเนี่ย
กำลังถ่ายน้ำมันเครื่องอยู่ครับ
กำลังถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จ
ครับ
โอ้อันนี้ใช้ TF08 เลยเหรอครับคันนี้
ครับ
เป็นไงฮะขับคนเดียวนี่เป็นไงซิ่งได้ไหม
ซิ่งได้แล้วครับ
เยี่ยมไหม
เยี่ยม
แล้วใช้น้ำมันเครื่องยี่ห้ออะไรครับเนี่ย
M1 Extreme ครับ
โอ้ใช้น้ำมันเครื่อง M1 Extreme เป็นไงบ้างใช้แล้วเป็นไง
ลื่น
ลื่นไหม
ลื่น
ลื่นแบบปื๊ดๆเลย
ครับเร็ว
ขับคันนี้คนเดียวไหมหรือว่าให้ใครขับ
คนเดียว
จริงเหรอ
จริง
นี่เจ้าของรถนะครับเป็นไงบ้างใช้ M1 Extreme แล้วเป็นไง
ดีจริง
นี่คนนี้ก็ใช้น้ำมันเครื่อง M1 Extreme เหมือนกันนะคันนี้โอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆแล้วสำหรับน้องคันนี้นะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe มาด้วยนะครับผมสำหรับ M1 Extreme ก็ฝากไว้ในดวงใจกันด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าว่าเป็นคลิปอะไรขอบคุณครับแล้วเจอกัน